สวัสดีครับทุกท่านนะครับ มาชม L5018 ไถที่นะครับ ระหว่างข้างหน้าเราถอยกลับไปคันแล้วครับ ปั่นใช้ปั่นไม่เข้า เพราะว่าหญ้าพัน ดินค่อนข้างจะแข็งนะครับ แข็งมากๆเลยขนาดมีน้ำหล่ออย่างนี้นะ อยู่ประมาณ8ไร่นะครับ โน่นนะครับมาไกลๆโน่นนะครับ ปั่นไม่เข้า นี่ต้องถอยกลับไปแล้วก็ เอา L50 มาไถ แล้วก็คันที่กำลังมาเนี่ยจะปั่น ติดใบปั่นนะครับ ติดหลายหนแล้ว ก็ต้องไถช่วย ไปเดี๋ยวเรามาดูกัน เป็นหญ้าแพรกนะครับ ค่อนข้างจะหนาเลยทีเดียว นี่แล้วก็มีหญ้าเถานะครับเนี่ยอะไรเนี่ยสะอึกสะเอ่งหรืออะไรตดหมูตดหมาอะไรเนี่ยครับเรียกไม่ถูก ก็เกิดการ พันใบปั่นนะครับ โหก็ไถค่อนข้างจะเข้ายากนะครับนี่ไอ หญ้าหนาด้วยสูงด้วย ดินข้างล่างนี่ค่อนข้างจะแข็งมากเลยครับข้างบนเหลว เป็นขี้โคลนเลย ถอยมาซ้ำครับไม่ค่อยเข้า หญ้าแพรกหนามาก ตอนนี้เอาเคียวมาด้วยแล้วครับ โดนไปแล้ว3เที่ยวหญ้าแพรก แล้วก็เถาไอ้อะไรนะครับเรียกเถาอะไรสะอึกหรืออะไรเนี่ยครับ มาได้งานแล้วคราวนี้แก่เพลิน ติดใบปั่นนะครับ ไอ้คนไถคนปั่นนะครับตามหลังเลย นี่แหละครับใช้รถฟรีเป็นอย่างเงี้ย <laughs> นี่นะครับสภาพหญ้าแล้วก็เถา อะไรสะอึกสะเอ่งอะไรนี่ครับ ปล่อยไว้นานจัด อากาศก็ขมุกขมัวยังไงชอบกลนะครับนี่ประมาณบ่าย 3 โมงแล้ว ปล่อยไว้นานจัดครับไม่ได้สูบน้ำแช่ไว้ด้วยดินแข็ง หญ้าค่อนข้างสูงนะครับ ต้องคอยถอยซ้ำอยู่เรื่อยนะครับ ไม่เข้า หญ้าแพรกด้วยเหนียว นี่แหละครับถอยอีกแล้วครับ โอ้โหไม่เข้าเลย ลู่ๆไปเองอ่ะต้องถอยมาซ้ำครับ แข็งมากๆเลยครับด้านล่าง เดี๋ยวได้ลุ้นติดใบปั่นกันอีกนะครับ เพลินแล้วครับอีกคันไถอีกคันปั่น ไม่รู้แล้วครับรับงานมาแล้วก็ต้องทำให้เสร็จนะครับ อ้าวยังไงเนี่ยแดดเริ่มออกแล้วนะครับ ด้านชายคะนาก็ พอดูได้นะครับ ผ่านมาแต่ละพื้นยังไม่มีกินหมูเลยนะครับ มีแต่เขี้ยวลากดินทั้งนั้นเลย
ฝั่งนี้หนักกว่าอีกอะ
โอ้โหดูนะครับพันยันล้อเลยนี่นะเถาอะไรนะเถาสะอึกเหรอ
สะอึกกระเดแกะก็สะอึกจริงๆ
เนี่ยอย่างเหนียวนะครับ พันล้อเลยนี่
ดีจังเลยเนี่ย
เถาสะอึก
เดี๋ยวยัดเดี๋ยวติดรั่วอย่างเงี้ย
โอ้โห นี่นะครับเอาอีกแล้วครับ
ไม่ต้องถ่ายใช่ไหมไม่ต้องถ่าย
โอ้โหเห็นนิดเดียวเองเห็นใบปั่นนิดเดียวเอง
ล่อไปทั้งหมดอยู่แล้วเนี่ย
โอ้โหไปไม่มีกี่รอบเองครับแป๊บเดียวเต็มอีกแล้ว นี่ครับเก็บไว้เป็นที่ระลึกครับ โอ้โหนี่ก็รอบที่4แล้ว ตรงนี้ไม่ไถนะครับเดี๋ยวปั่น
ดูดิเนี่ย
ผมจะหลายอีกรอบหลายรอบครับ โอ้โหถ้าอย่างนี้ก็ เพลิน เอาไว้ตอนแห้งๆไม่ได้ครับมันจะเหนียวต้องเอาตอนสดๆนี่เลย
ผมมั่งนะ
เพลินเพลินอย่างนี้เพลินครับ เนี่ยครับไม่ติด ใบปั่นก็มาติดล้ออีกคันนี้ใช้ผาน สนุกสนานแล้วครับ นี่นะครับเห็นหญ้าเขียวเนี่ย ก็ประมาณ อีกสัก เที่ยวนึงยังต่ำหนึ่งเที่ยวยังต่ำนะครับหนึ่งเที่ยว ติดแน่ๆนะครับใบปั่น แกะให้เพลินไป เอาละครับดูนี้รอบนี้ครับว่าจะขึ้นมาหรือเปล่าเพราะติดใบปั่นเต็มแล้วครับ มองไม่เห็นใบมีดปั่นเลยนะครับเห็นแต่หญ้าโอ้โห อ้าวอย่างทุลังทุลังไปอีกรอบนึง ที่กระจายกระจายในหญ้านะครับน่ะ มองไม่เห็นใบปั่นแล้ว ด้านขวายังไม่หมดนะครับ เพลินไปเพลินไปอย่างนี้ เจ้าของนาก็ไม่รู้ไปไหนนะครับ มองผิวเผินขนาดนี้คิดว่าไม่มีอะไรนะครับไม่ธรรมดาเลย เอาซะเพลินเลยเหมือนกันนะพักใหญ่ๆนะครับยังไม่เสร็จด้วยนี่ เอาละครับเสร็จสองข้างแล้ว เอาซะพักใหญ่ๆเลย ยังไม่ยอมขึ้นนะครับ ไม่เห็นใบปั่นแล้วหญ้าล้วนๆวนมาแล้วจะขึ้นหรือเปล่า โอ้โหเต็มเลย เดี๋ยวมาแกะอีกประมาณชั่วโมงยังต่ำนะครับไม่ได้งานแน่วันนี้ ชั่วโมงนึงไม่แน่อาจจะไม่เสร็จก็ยาแพรกแล้วก็ เถาสะอึก ได้เรื่องได้เรื่อง สรุปว่าตรงนี้ไม่ไถนะครับ ปล่อยให้ปั่นติดเล่นๆไป เราไปกัน ขอบพระคุณทุกท่านนะครับติดตามพบกันโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ